คอนเทนต์มาร์เก็ตติ้งที่นักการตลาดต้องรู้มีอะไรบ้าง คือการสร้างแจกจ่ายและวัดผลเนื้อหาที่มีประโยชน์ต่อกลุ่มเป้าหมาย และสอดคล้องกับความต้องการของกลุ่มเป้าหมาย เพื่อเปลี่ยนผู้ชมให้เป็นลูกค้าในยุคที่ลูกค้าตัดสินใจซื้อจากข้อมูลมากกว่าโฆษณาแบบเดิมแทนที่จะขายตรงธุรกิจเลือกที่จะให้ความรู้และสร้างความเชื่อมั่นจนลูกค้าตัดสินใจซื้อด้วยตัวเองโดยการให้ข้อมูลที่มีประโยชน์ เพื่อแลกกับความเชื่อใจจากลูกค้า ปัญหาทางการตลาดคอนเทนต์มาร์เก็ตติ้งคือทำคอนเทนต์แล้วไม่เกิดผลลัพธ์ หรือลงทุนมากแต่ไม่คุ้มค่าส่วนใหญ่เกิดจากขาดระบบและขาดความเข้าใจไม่ใช่เพราะเครื่องมือนี้ไม่ดี แต่เพราะขาดการวางแผนอย่างมืออาชีพ 1. ขาดกลยุทธ์ที่ชัดเจน หลายแบรนด์เริ่มทำคอนเทนต์โดยไม่มีทิศทางที่ชัดเจน 2. ไม่เข้าใจกลุ่มเป้าหมายจริงๆ แบรนด์สร้างคอนเทนต์ตามสิ่งที่ตัวเองอยากพูดแทนที่จะสร้างจากสิ่งที่ลูกค้าอยากรู้ 3. แข่งขันสูงและคอนเทนต์ล้นตลาดทุกแบรนด์ต่างก็ทำคอนเทนต์แต่มีเพียงไม่กี่แบรนด์ที่โดดเด่นและแตกต่างได้จริง เพราะผู้บริโภคเห็นโพสต์ใหม่ทุกไม่กี่วินาที 4. วัดผลไม่ได้ชัดเจนหลายองค์กรไม่รู้ว่าคอนเทนต์ที่ทำสร้างผลลัพธ์ทางธุรกิจจริงหรือไม่เพราะไม่มีระบบติดตามหรือไม่ได้กำหนดตัวชี้วัดที่ถูกต้อง 5. ขาดความต่อเนื่องและทรัพยากรไม่เพียงพอ คอนเทนต์มาร์เก็ตติ้งต้องการเวลาและความต่อเนื่องแต่หลายธุรกิจหยุดกลางทาง 6. คอนเทนต์ไม่ตรงกับภาพลักษณ์ของแบรนด์ บางครั้งคอนเทนต์ในแต่ละช่องทางกลับให้ภาพลักษณ์หรือโทนเสียงที่ไม่เหมือนกัน 7. ขาดการวางแผนระยะยาวคอนเทนต์ต้องใช้เวลาสร้างฐานผู้ชมและค่อยๆเพิ่มพลังเมื่อเวลาผ่านไป ในยุคดิจิทัลที่ข้อมูลจำนวนมหาศาลถูกผลิตขึ้นทุกวัน คอนเทนต์มาร์เก็ตติ้งได้กลายเป็นกลยุทธ์สำคัญของธุรกิจทุกขนาดในการสร้างการรับรู้และสร้างความสัมพันธ์กับลูกค้าอย่างยั่งยืน หลายองค์กรกลับประสบปัญหาที่คอนเทนต์ไม่สามารถสร้างผลลัพธ์เชิงธุรกิจได้จริง ปัญหาหลักคือการขาดกลยุทธ์ที่ชัดเจน ซึ่งเป็นอุปสรรคสำคัญต่อการบริหารสื่อ การผลิตเนื้อหาและการวัดผลที่มีประสิทธิภาพ ประเด็นปัญหาที่นำเสนอการขาดกลยุทธ์ที่ชัดเจนในการทำคอนเทนต์มาร์เก็ตติ้งการผลิตสื่อโดยไม่มีเป้าหมายทางการตลาดที่ชัดเจน ไม่ระบุวัตถุประสงค์ไม่กำหนดกลุ่มเป้าหมายหรือไม่วางเส้นทางการสื่อสารอย่างเป็นระบบ ส่งผลให้เนื้อหาที่เผยแพร่ออกมา ไม่ตอบโจทย์ผู้บริโภคและไม่สามารถสร้างคุณค่าต่อแบรนด์ในระยะยาว แนวทางแก้ไขปัญหาการขาดกลยุทธ์คอนเทนต์ควรเริ่มจากการวางแผนอย่างเป็นระบบ 1. กำหนดกลยุทธ์คอนเทนต์กำหนดเป้าหมายว่าต้องการเพิ่มยอดขายสร้างการรับรู้กำหนดกลุ่มเป้าหมายวิเคราะห์พฤติกรรมความสนใจและปัญหาของผู้บริโภคกำหนดเส้นทางลูกค้า 2. การออกแบบ Content Plan and Calendar การวางแผนการเผยแพร่เนื้อหาในแต่ละเดือนอย่างต่อเนื่องช่วยให้แบรนด์สื่อสารอย่างมีระบบและรักษาความสัมพันธ์กับผู้บริโภคได้ยาวนาน 3. การใช้ข้อมูลวัดผล Data Driven Marketing นำข้อมูลจากเครื่องมือวิเคราะห์เพื่อปรับปรุงให้สอดคล้องกับเป้าหมายทางธุรกิจ 4. การพัฒนาทีมคอนเทนต์อย่างมืออาชีพ สร้างทีมงานที่มีความรู้ทั้งด้าน การตลาดการสื่อสารและเทคโนโลยี เพื่อให้การผลิตสื่อมีคุณภาพและสามารถแข่งขันในตลาดได้ คอนเทนต์มาร์เก็ตติ้งที่นักการตลาดต้องรู้คือการสร้างเนื้อหาที่มีคุณค่า ตรงใจกลุ่มเป้าหมายและชัดเจนในเป้าหมายไม่ว่าจะเป็นการสร้างการรับรู้แบรนด์ สร้างความสัมพันธ์สร้างโอกาสขายหรือกระตุ้นยอดขาย นักการตลาดต้องรู้จัก Audience Persona เพื่อสร้างเนื้อหาที่เฉพาะเจาะจงและตอบโจทย์ลูกค้า เลือกประเภทเนื้อหาที่เหมาะสมเช่น บทความวิดีโอ อินโฟกราฟิกโซเชียลมีเดีย พร้อมใช้ SEO และรักษา brand Voice ให้สม่ำเสมอการวางแผนด้วย Content Calendar และวัดผลผ่าน Conversion จะช่วยให้ปรับปรุงเนื้อหาได้ตรงเป้าหมาย สุดท้ายต้องโปรโมทเนื้อหาอย่างต่อเนื่อง และปรับตามเทรนด์หรือความสนใจของผู้บริโภค เพื่อสร้างความน่าเชื่อถือและความสัมพันธ์กับผู้บริโภคในระยะยาว ขอบคุณค่ะ